สวัสดีครับวันนี้จะมาทำกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรภาคกิ่งภัยรีพินาศครั้งที่66วันที่5กรกฎาคม2568รหัส24 242ครับบัดน,นี้วันที่5กรกฎาคม2568เป็นวันที่66ข้าพเจ้านายกิติศักดาพิทักษ์ ขอถวายเสียงสดสารยายพระสุภผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติแลกได้มีสมาธิจดจ่อในคารพยัญชนะในบทสสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. นบทกาพระตานไตอรหังสมมาสมุทโภคบาพุทธธรรมพระวะังพิบาเทมิสวาขาตโตภคตาธรรมโมธรรมังนมัสสามิสุปฏิปโนภคโตสาวกสังโคสังฆนมามิ สองบทบูชาพระภัยรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสูจีรังปารินิพุโตคุณีธัลมาโนธานีปาละมิหิจัติสติยาวะชีวังอรหังพุทังทำมังจารามิอรหังพุทังทำมังสังคังสระนังขาโตปูเชมิราตานะแตยังทำมังจารามิโสตินา สามโมทส่วนชมนุมเทว,วดาสามัญตาจักรวาลีส่วนตลคาชันตุเทว,วตาสัตว์ธรรมังมุนิราชาสัตว์สุนันตุสโคโามาคังสักเคกาเมจลุเบคลีสีคลตเตจันตลิขเขว,วิมาเนทีเปลาเทจากาเมตล้วนนะคหาเนเคหวะัตุหีเกเตโฮมาใจยันตุเทวาชาลาทาวิจ จายันตุเทวาชาลัทธาลวิสเมยยขาคันธรรมนาคาติฏฐันตาสันติเกียมุนิว่าลจันังสาธาโมเมสุนันตุธรรมสวนากาโลยามะพันตาธรรมสวนากาโลยามะพันตาธรรมสวนากาโลยามะพันตาสี่บทสวดบูพ่าภาคณนมกันเนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไต่สอนนะขมนาปาเถะพุทธังสอนนางขจามิธทำมังสอนนางขจามิสังฆังสอนนางขจามิทุเตียมปีพุทธังสอนนางขจามิทุเตียมปีทำมังสอนนางขจามิทุเตียมปีสังฆังสอนนางขจามิตาเตียมปีพุทธังสอนนางขจามิตาเตียมปีทำมังสอนนางขจามิตาเตียมปีสังฆังสอนนางขจามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมษานังกันยังพุทโธเมษานังวะลังเอเตนะสัจวัฒเชนะสดีเมหตุสัพพทา นาทีเมานังอันยังทมโมเมานังวลังอิเตนะสัจวัชเชนะสสทิเมโหตุสปดานาทีเมานังอันยังสังโกเมานังวลังอิเตนะสัจวัชเชนะสสทิเมโหตุสปดาเจ็ดบทสวดตีราตานาปานามาคาถาู้ทังนาเมราตานาภูตาสาลีลาจิตังธรรมังนาเมราตานาภูตาวิสุทธิสารังสางคังนาเมราตานาภูตาวิสุทธภูตสุสีลาทีทิง เอตังนาเมตีละตานังละตานาเยาวังสัมมาสามโมสาลิตาวัตถุวิเศษสัพุตังอันโยยานยุตตาคุณโยคาวัสสะปาวัตังอาสุมิตายมหิปิตาเทวยะถาทีทานเทเอกังวินาตาทิตาเลสามาสามภเวนะโลเกกาทาจิจ่าจีเลจ่าปะตุภูตังคัมพิระยานวิสายังอตทิตุท่าสัตถังวินยุนหิปันทิชะ ปะาชะเมหีวินชันย่าลูปังโลกรรมหิเกหีจิกันกาทานจูป่าลับานียังเกสันจิสูทุวิธิตังกูณากายาตายะนาเมหีเยวาชนะตายะสุวิสุตัามปีสามุตป่าสาตังมานาสีสุทัาปาสาทาทานังบุญญานที่กาณะมาสามุตตามาบุญญาภูมังทุขาบอมุนจานาทุขาสารนังขาตานัง ปูชาละเหสุปละมังอภิปูชนเนยยางนิพานาสันจิกิริยายุปานิสายาถังสามากิเลสามารถลาโสทานาสิทธิยาจะสาธุหิอาถากูสเลภูปานเสวานียังปานิหิจะาปิสารนังขามานีวานีขามานีว่เมวะตัสมาหิตังตีลาตานังสารนังขาตัมหาลาตินที่วังข้าน้าเนสุนามาสามานา บูเชมาจาปิสาสาตังสุปาสานาจิตาตถานุปาลิจาริยาสถารตาจาบุญเยนาตถาสุกเตนาสุขีพระเวมุเตเชนาตัสา,าจะสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจธาธรรมวินายามหิป,ปนะมานณภูโตโลกุตราพิสามายโยนิยโตสุโภชังตาโสบาิิสายะ สยะจายายามปีโหตุวตถูตายปาริจิตโตสุปาสารกาโลแปดนัมกาลสิทธิกาคาถาโยจักุมามุหามลาปกันโธสามังโภทโวว่าุทโธสุขโตวิุตโตมาลาสปาสาวินิโมจายันโตปาเบสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังศีระสามามิโลกาสานาทันจาวินายะกันจัตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุ สาพันตรลายาจวินาสเมินตุสัตทมทมโมทโชโยวิยาตัสาสัตถุท้าเสสีโลกะสาวิสุทธิ์ที่มาขังนิยานิโกธรรมมาทะราสาธาลีสาตาวะโหสันติกโลสุจินโนทำมังวันตังศีลสาณามามีโลหาปาทาลังอุปาสันตธาหังตันเตเฮสาเตหฮสิทธิโหตุสาพันตรลายาจวินาสเมนตุสัธรมมะเสนาสุขานุโคโย โลกาสาปปาปุบาเกลสาเชตาสันโตสยังส te <c oughs> wow. ันตินิโยชโกจะสวาขาตัธรรมมังวิธีตังกะโลติสังคังวลันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสามะศีลธิทิงตันเตหะสาเตหิยสิทธิโหตุสาพันตลายาจวินาสเมนโตก้าวบทส่วนนโมกาลาทากาคาถานโมระหโตสัมมาสัมพุทธสัมเหสีโนนโมอุตตมะธรรมะสาวาขาตัเสวะเตนิฐานโมมหาสังฆสาบิวิสุทธสี ลาทีถีโนนาโมโอมาตายาลธสาลัตนาญาสาสาทุกังนาโมโอมากาติตัสสาตัสวัตถุยสัพินาโมกาลัปปะภาเวนะขันจันตุบัทวานาโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตูสัพทานาโมกาลัสาเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวะสิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวามเมสุตังเอกังสมะยังมังคะวาสักีสุวิหารติกาบิลวัตโทสัมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนสิทิงมาจากมัตเตหีบิโคสัตเตหีสัเบหีวะอรหันตหินัสสหิจโลกธาตุหีเทวตาเยปุเนนาสันนิบดีตาหวติพภาขวันตังทัสนายาวิคุสังขัญจั การทโ่จตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัระหสิอียังขบพระบาสากีสุวิหารติกาปีละวัตุสมิงมหาวาเนมหาตาบิขุสังเขนะสิทิมัจจำมตเตหิบิขุสัตตหิสัพเพห์วัลหันติหินะสหิจลูกกะทาตุหิเทวดาเยบุณยีนะสันนิบดิตาโหติพระคาวันตังทัสนายยาบิขุสังขันจายานุนะมะยมีนะพระบาวเตนุภสังสังกัมยามาปาสังมิตตวาพระคาวตโตสันนิเกปบาเจคาหาดาษสยามติ อาณาโคตาเทวตาเสยยาธาปีนามะพะลวะปุริโสสามัญชิตตังวะพังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพังสมิเชยยเอวาเมวาสุทาวาเสยสุเทเวีสุนัลหิตาพะควาโตบุลาโตบาตุหังสูกาตาโคตาเทวตาพะคบันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังกถังสูเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพะควาโตสันติเกมังคาทังกภาสีมหาสัมมโยบวลนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาขตมหาอิมังสมัธรรมสัมยังทักิตาเยวะปัญอาปาลาชีสังคันติ อ,อาตระหัวบาลาเทวตาพระกบัตโตสันติเกมังคาทางกบาสีตันตาลพิคบสษมาธาหังสูตจิตตัานโนจุกามกังสูสาระทีวันเนตานิขาเหตตาวายเนอินนาดีอานีละขันติบัฏิตาติอ,อาตระหัวบาลาเทวตาพระกบัตโตสันติเกมังคาทางกบาสีเชวตาวาคีลงังเชตาวากัลีฆังอินทาคีลงัง โอหาะจำมาเมืชาติจลันติสุทธาวาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนักติยราโวบบาลเทวตาปะขบตโอสันิเกมังกาทังบาสีเยเกีติพุทธังสานังคัตตาเสนนาเตขามิสันติบายะภูวิงปะฮะยะมนุสังเทหังเทวากายัมปริปปลินสันติเตอราขวบขบบาบีขัวมันเตสีเยปุนเยนะพิขเวทัสสุโลกาธาตุสุ เทวตาสันนิบดิตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกษุสังฆญจะเยวิเตวิภเวหเษุงัติตามาถานังขันโตสัมมาสัมุทธาเตสัมบีพระกวนตานังอินตาบาลมาเยวะเทวตาสันนิบดิตาเหษุเสยยถาปิไมยังเอตัะหิเยวิเตวิภเวษพระวิสันตินาคาตามาถานังขันโตสัมมาสัมุทธาเตสัมบีพระกวนตานังอินตาบาลมาเยวะเทวตาสันนิบดิตาพระวิสันติเสยยถาปิไมยังเอตัะหิอาจิชิสามิภิกเวเทวกายานัง นามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศีสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาธุกะมะนสิกโลธภาสิสามิติอมามันเตติโคเตปิโคท้าขวัตโตวัจฉสุสมะหวายตถาวจาสิโลกมนุกะสามิยถาภูมาเตสิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิลิขภะลาภิตาตตาสมาหิตาปุตุสีหวาสานีนะโลมหังสามิสัมุโนโอทาตมะนะสมนะสาสุทาวิบาสนนมนาวิลาวิญโยวัจจะสติยะตวา ตัวนี้กปิลวัฒวีตโตมันตยิสัทธาสาวกเีศาสเนีลเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกโวเติจตมังกลุงสุตวาพุระศาสนังเตสามาตุลหูยานังมนุสสานาธาสนังกับเปเกศตามาตคุงสหสังฆาสัตตลิงสตางีเกศาสนังอมนุสสานามดสุงกับเปเกนศตามาตคุงที่ศาสภาพุทธาหุงตันจาสมาภังพิญญาบวบว่าขิดวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวกเีศาสเนีลเต เทวกายาภิกันตาเทวิชาณธาภิกขวเยหังกิตายิสามิคิลาหิอนุบุภะโสสาธาสหาสาวยาคาบุมะกาเลวะทวายทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัจิโนโมทามานาภิกามุบิคุณังสมิติงันังสาธาสาสหาสาหิมาวะตายาขานานันตวันนิโนทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัจิโนโมทามานาภิกามุบิคุณังสมิติงมันังสาธาคิลาติสหาสายาขานานันตวันนิโนทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัจิโนโมทามานาภิกามุบิคุณังสมิติงันังอิเจเตโร โสลาสัสหาสาญาขานานันตวันนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตสาสนโมทัมมานาพิกามุนิกุณังสมิติงวันังเวสาามิตาบาจัสตายาขานานันตวันนีโน มีทีมันฑโลชติมันโตวันนวันโตสัสสินุโมทมานาวิกามุมิคุณังสมิติงมนังกุมิโลราชาคาหิโกเวบุตะสาวิเนสนังพิญโยนังสาตาสาหังยะคานังปัญญีลูกบาสติกุมิโลราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงมนังปุริมันจัดที่สังราชทัตตะะโทปัสสาสติขันธวานังอธิปติมหาราชาสัสิโส บุตาปิตาสาวาโวุ่นธนามามหาบาลายที่มันโตชุติมันโตวันน้มนโตสัตสีโนโมทัมานาวิการมุมิคุนางสมิติงว่นังทักกีนันจาริสังราชาวิรุลโหต่อภาษาสติกุมธนานังอธิปติมหาราชาสัตสีโสปตาปิตาสาวาโวุ่นธนามามหาบาลายอิทิมันโตชุติมันโตวันน้วนโตสัตสีโนโมทัมานาวิการมุมิคุนางสมิติงว่นัง ปัจฉิมันชาิสังราชาวิลูปโคบภาษาสติน่าขานังอธิปติมหาราชาสัตสิโสปุตตาปิตาสาวพโวยนันามามหาวรายที่มันโตชุติมันโตนรวัโตสัตสีโนโมทมานาวิกขามุมิคุนังสมิติงวนังอุตตาลันชาริสังราชาวิลูกเวโลตับภาษาสติย่าขานังอธิปติมหาราชาสัตสิโสปุตตาปิตาสาวพโวยนันามามหาวรายที่มันโตชุติมันโตนรวัโตสัตสีโนโมทมานาภิกขามุมิคุณังสมิติงวนัง บุรีมาทิสังทัตตะลัโททัคีเนนะวิรุนหะโกปปชิเมนะวิรุปโคกุวิโลตัลังทิสังจะตะโลเตมหาราชาสมันตจตุโลทิสาทันทธนะมนาทังสุวรรณิกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสาคุวัญจานิกาสะทามายากุเนทุเวเนทุวิโพชาวิภูโตสหจันทนโนกาเมเสโวจักินุมนุนิมนุจับอนาถโอปามันโยจัตเทวสุโตจมัดตลิจิตาเสโนจักนโมนโราชาชโนสภะอาคูปัญจาศีโขเจวะติมโลสุริยวัชชะสาเอเตจันเยจลาชาโน ขันธพาราชพิโมทเทมนาพิการมุมพิคูนังสมิติงมนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสตัญจกกากรรมราชสัตตะลาคูปายคาสายติพิยามันยามุนาทัตตะลาถาจาคูนาคาโยสัสสิโนเอลวันนูนมหานาโคโสมาค่ะโสปาขาสมิติงมนังเยนาขาราเชสหสาหารันติทิพาดิชาปะขิวิสุทธจักคู เมหาญาสตยวันมชัดปัตตาจิตตลาสุบนยติเทชสานังอภัตยันตานาคาลาชามนมาศีสุบนาตโตเขมาเขมมากาสีพุทโธสนะหิวัจหิปวะหยัตตานาคาสุบนาสละนามังสุบุทังสีตาวชิรหัตเถนะสมุทังกัสุลาสีตาคาตโลวาสวัสเตธิมันโตสัสจินโนกาลกัญชามหาวิสมาสุลาธานเวคขสาเวปัจิติสุจิตติจามาลาโุนัมุจิสหะ สาตันจาภรริปุลนางเสภเวโรชนามกาสันนายิตวาตวาพรลิงเสนังลาหุนพระธรรมมุบาขมุงสามโยธานิพานันเตวิกุนังสมิติงวนัง อาโพชาเทวาปฐวีจัติเชวายโยตระฆมุงวาลุนาวาลุนาเทวาสมโมจายะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวาสัสสินโอธาเสตเตธาสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามาณภิกามุมิโคณังสมิติงวมนังเวนุจัตเทวาสารีชาสมาจาทุเวยามา จันนะสุบริาเทวาจันทะมาคูบุลักขิตาสุริยะสุบริาเทวาสุริยะมาคูบุลักขิตานาขัตตานิบุลักขิตวาคูมันทวลาหกาวว่าสุนังวสโวเสโทสะโกวาขาบุลินาโถท้าเสเดทัาสนากายาสเพนานันตวันนิโธมีที่มันโตชุติมันโตวันนวมันโตสัสสินโนมุามานาภิกามุมิคุนังสมิติงมนังอาทาคูนาภาสสะภูเทวาชาลมาขีสีคาลิวาอาทิษากาจจโลชาจามาบุพานิพาสิโนวัลุนาสัทธัมมาจ่าจุตาจเนีชะกา ดูเลยยะลุจิลาอาคูวาคูวาสวันเสิโนทัศเสรษฐะทศธากายาสเพนานันตวนนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทัมนาพิกามุงพิกุลังสมิติงมะนังสามานามหาสามานามนุสามนุสุตมะขิถาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาธาคูหโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนบาลราคามหาบาลรคาอาคูเทวาสัสสีโนทัศเสรษฐทศธากายา สัพเณรนัน้นตวันนินโหน่ิทีมันโตชืติมันโตวนันน้ันโตสัสินุโมทัมนาภิกขมุพิคุนังสมิติมวังโสกากลุมหาลุนาคุเวคณาสาสาหะโอทาตระไคหาปาโมขาวคุเทวาวิจักขณาสัทธรรมตาหัลาคัชามิสกายยัสสชินุทนายังสาบ,บานชนโน โยทิสาพิวัสติธาเสตเถธาสธากายาสเพินานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสินโนมทธมานาภิกามุภิกุนางสมิติงวะนางเขมียาตุสิตายามากันนก迦เจยะสัสิโนสามิตากาลมาเสธาโชตินามาจาสวะนิมมาติโนอาคูอาทาคูบนิมิตาเทเสตเถธาสธากายาสเพินานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสินโนมทธมานาภิกามุภิกุนางสมิติงวะนาง เศรษฐเทเทวนิกายาสภินานันตะวณิโนนามันวเจนะอาคันชุงเยจันเยสันทิสาสหปวุทธาชาติมักคีลังโอขัตินมนาสวังนักเขโมขัดตลังนาคังจันนางวสีตาติตังสภมมาบาลมัตโตจัปุตตัยธิมตโตสหสานนางกุมาลติโสจัโสวขาสมิติงวนังสหสาภมมาโลกานังมหาภมมาวิติธาติ บุบารบันโนชุติมันโตมิสมากายโยยัสสิโททัสเศรษายสลาคูปันเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจัสสภิวิกันเตสินเทเทเวสบมบาเกมารสีนาบิกามิภาสาการนาภาสามันทิยังเอราคันะหัฐาวันาธาลากินามันนามาทุโวสะมันตาบริวาเลถามาวมุนจินหาโกจินังปิติตาธามาเซนกันนาเสนังเบสยิปานินาตละมหาจารสารังกัตวานาเพราบางยะถาบุสโกเมโขทนายันโตสวิชุโก นาทาโสปนิทาวัตติสังกุโทสยามวสิทันจาสภาภิญญาญาวะวะกิตวมานาจักุมะตโตมันตยิสัทธาสาวเกศาสนาเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะวเตจาตปะมังกลุสุตวาพุทธาสาศาสนามีตาลาเกหิปะกามุงเนสังลมบมิชยงสัพเพวิชชตสังฆามาภยติตายศาสินโมทันติสาวุเตหิสาวกคาเตเชนสุตาติสิบเอ็ดบทส่วนมังคะลาสุตัง อาเสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปาติลูบาเทสาวโสภาโสจะบุเภจากาตาบุญญาตาอัตตาสัมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหูสารจัจาสิปัญจาวินโยสจ่าสุสุขีโตสุภาษิตจตาจ่ยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุุวันฐานังบุตตาธาราสาสังขโห กาณกุลาจักกรรมมันตาเอตัมมังคลมุตตะมังทานันจะธรรมะจาริยาจยาตาตกานันจ่สังฆโหอนาวาชานิกรรมานิเอตัมมังคลมุตตะมังกาลตีวิลตีปาปามาจ่าปานาสันสันยโมอปามาโทจะทำเมสุเอตัมมังคลมุตตะมังคาลาโวจานิวาโทจ่าสันตุทีจากกตัญยุตากาเลนะธรรมสาวะนังเอตัมมังคลมุตตะมังขันตีจ่าโสวะจ่าสาตา สามานันจาทัศนังกาเลนะธรรมสาสกัญฉาเอตัมมังคละมุตตมังตโปจ่าพมมจาลิยันจะอาลิยสัจจานัทันังนิพพานสันชิกิริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังพุท้าสาโลกาธรรมเมหิจิตตังยัสานกรรมติอโศกังวินชังเขมังเอตัมมังคละมุตตังเอตานิสานิกัตวานาสัพพันธะมาปาราชิตา สาพันทัสโธิงคันชันติตันเตสังมังคามุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนาบริตยังกินจีวิตตังอิทาวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนางบัีตังนาโมสามังอัตถิตาถาขาเตนะอิทามปีพุทธเฮรัตนางบัีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขยางวิราคังอามตังบัีตังนัตญาธาฉาคาสากายมุนีสามะอินโต นาเตนะธรรมเมนะสามารถติกินจิอีธรรมบีธรรมเมรัตนังบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยามพุทธเศโถปาลิวันนาียสุจริงสามารถที่มานันตะลิกัญญะมาหูสามารถที่นาเตนะสามนาวัชติอิธรรมบิธรรมเมรัตนังบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุบุคลาอาทะสาตังปรสสันหา จ่าตาณีเอตานิยุขานิโหตุโหติเตทะขีเนยาสุขาตาสาสาวกาเอเตสุทินานีมหาภลานิอีธรรมปีสังเคระตรนังบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปสุปายุตามานาสาทันละเฮนะนิกามิโนโคตะมะสาสานามหิเตปติปตะอามตังวิไคหะ รัฐามุธานิพุติงมุช,ชามานาอิธรรมบีสังเครตะนางบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางบุลานังนาวังนาถีสามพาวังวีราตาจิตายติเกภวะสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุลาชิชันทานิพันติทีลยายาถายาถายมป่าทีโปอิธรรมบีสังเครตะนางบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ13สามโมสวดธรรมบทสหาสวาวรก อัตาหาเวชิตังเสโยจายังอิตาลาปชาอัตาทันตสาะปสะสานิจังสันตะตตาลีโนเนวะเทโนะคันธโพนะมาโลสาพโมนาชิตังอปปชิตังกัยิลาตถาลูปัสฉันตุโนสิบสี่บทสูตรเกสปุตสูตรภาสิตามีทังเตนะภะคาวตาชานาตาปัสสตากาลหาตาสัมมาสัมมุทเทนะเอธาตุมเหมา อนุสาวนามาปาลาม,มาปาลายามาอาติกิลายามาปิตะกาสามปาธานีนามาตากาเหตุโตมานายาขาเหนามาอาการรบาลีวิตาเกณามาทิฏินิชานาขันติยามาทับหาลุปาตายามาสามาโนโนคาลุยะ ญาถาตุมเมเหอตานาวาชาเนยญาถาอิเมธรรมากุศละอิเมธรรมาสาวาชีอิเมธรรมาวิญญูนขละหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินาหีตายาทุขายาสังวัตตันติกาถาตุมเมเหอปชาเหยยญาถาญาถาตุมเหอตานาวาชาเนยญาถาอิเมธรรมากุศละอิเมธรรมาอนาวาชาอิเมธรรมาวิญญูนปัสนธา อิเมธรมมาสามัตาสามาทิน,น,นาหิตายาสุขายะสังวัตตันติกาทาตุมเมเหโอปาสามัมปาชาวิหาเลยาถาติสิบห้าบทสวดอุปาเนยสูตรโอปานิยติชีวิตตามปมามายุงชาลูบปานิตาสานาสันติตานาเอตังพยังมิลนเเปขามาโน บุญญาณีกายิราธาสุขาวหานิอุปานียติชีวิตตัมปามายังชะลุปานีตาสานาสันติตานาเอ่ยงพายังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปัชะเหิสันติเปโคโยธากายเนะสังยโมวาจวาจายาอุทาเจตาสาตังตาสาเปสาสาสุขายะโหติยังชีวามาโนปากโลติบุญยังธรรมโมหาเวระคาติธรรมมาจาริง ธรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรเม,มสุจินเนราทุขติงขันชาติธรรมจารีสาเพสังคลานิจาติยถาบัญญายาบัสติกาถานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสาเพสังคลาทุขติยาบัญญถาบัญญายาบัสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทิยากะเบธรรมานัตติยถาบัญญายาบัสติอาถานิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยา16บบทสวดอปันนกาชาดก อาปันนักกันฐานนาเมเกทุติยังอาหูตักกิกาเอตตาัญญาเมธาวีตังคันนาเหยยบปันนักังพาหุงเวสารนังยันติบาพาตานิวานานิจะอาลามาลุขะเจตาญานิมนุสาพยาติตัดชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสานามุตตะมังเนตังสานามาคัมมาสภะทุขาบมุญจติโยจ่าพุทธันจะดธรรมมันจัดสังคันจัดสารนังขาโตจัดตาลิ อริยสัจจานิสัมมันปัญญายาปัาสติทุกขังทุกขาสมุบมาทางทุกขัสาจติกมังอริยสัถังกีกลงทุกขูปัเศ้าสามคามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสารนบุตตะมังเอตังสานนามาคัมมสภาะทุขามบุญจติสิบเจ็ดบทสวดพระเถระตะคาถาอัตติตังนานวะวาคะเมื่ยะนาปาติกลงเขอนาคตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนมุ่งหวังสิ่งนียังไม่มาถึง ยาติญาติตตามบะหีนันตังอปัตันจานาคตังสิ่งในล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนับไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนั้นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจัโยธรรมังตัดหาตัดาวิปัสสติอาสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิทาณะมณุนุภาลูหะเย บุคคลใดเห็นแจ้งทำบรรจุบันไม่งอนเงินไม่ค้อนแค้นในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นมึงเจริญทานั้นเนืองเนืองให้บูบงเถิดอาเชวากินจะามาตบบาบังโกสัญชามรนังสุเวมพงทาความเบียนเสร็จในวันนี้แหละเขาจะรู้ความตายในวันพุ่งน้าหีโนสังขารัานเตนะามหาเสนนะาัญจุนาเพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัรจ,จุราชที่มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาราวิหารลิมาตาปิงอโหรันตะมะ ตันที่ตังตังเวพันเทกาลรัตโตตีสานตัวอิคาเตมุนีติพรมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจข้า้น,นกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราติหนึ่งจเจริญด้วยการชนีแล่สิบแปดบทสวดที่นาหะปัญจะเวคณะปาถาวงเล็บแปชรชาธาทำโมหีชลังอนตัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลบลความแก่ไปไม่ได้พยาธิทมโมหีพยาธิ พยาธิทำโมหิพยาธิงนัติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงมูลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำโมหิมรณะนัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงมุลความตายไปไปไม่ได้สาภีหีเมปีเยหีมนาเบหีนานาพาโววินาภาโวเราจะละเว้นเปต่างๆคือเราต้องราคือว่าเราต้องพันธุ์พากจากของรักของเจริญใจทั้ทงหลายทั้งปวงกามาสะโกหิกามทายาโทกรมโยนิกรมพันธ <hygiene> ุกรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริษามีกัลยาณังวาปาบากังวาตัดสาธายาโทพระวิสามีเราทำำํากรรมในไว้เป็นบุนหลหรือเป็นบาปเราจะเป็นญาติคือว่าเราต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอเินหนังบัญจาวคิตรพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินสิบเก้าบสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาบัตตาจนิพยาสงกบปบตตาจนิสกา,สกาโหตูสัพพววิปานิโนโอเอตาวตาจามเอหิ สัมมาทังมุญญาสัมมาทังสาเพเทวานุโมทันตุสาวพาสัมปติสิทธิยาทานังนัทานตุสิทธิยาสีลังละกันตุสาวพาถาวนาวิระตาหัตุขจันตุเทวตาขัตตากะเปพุทธาบราปตตาปัจเจกันันจังพลังันตานจติเชนะาละขามันธรมีสภพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาอนธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะธานเนนะปวันตุบุชิตาโสถิงกะโลติคา วิหารมณฑเลเทราจมมช่าณาวากาจะมิกโวตาลามิกาธานาบติวสุสากกาคามาจเทสานิขามาใจอิสลาสปบ,บานาูตาสุขิตาหัวนุเตชลาู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสรชาตาทวโวปปาติกานิตยานิการธรรมาวลังบัติจะตเตสเบปิพุททุขกขสสัตกาลนตูสังขยงังธาตูจีรังสาตาังธรรมโมธรรมัตทราจะบุคลาสังโคโหตุสมะโควะ กาถายหิตายาจ่าเมลขัตูสาธโมสะเพบีธรรมจาริโนทิงสับปาบุเนยามะธรรมเออริวเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาวงเล็บแปดทันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสบุญญะสีธานิกาตตาสานยานัญญิกาตานิเมเตสันจาภาคิโนโหตูสาตานันตาปะมานกาเยบิยาคุณาวันตาจะไมิหังมาตาปิยิตาทโยทิถาเมจา ปายาทีถาวาอันเชมาจัตตเวลิโนสัตตาติทานตีโลกาสงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกัจุตตกจัตตุโวกาลาสังสารตาภว่าพเวเรตังเยบฏิทานัมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับป่าชานติเทวาเนสังนิเวทยุงมายาทินนาบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสัตธาโหตัวเวลาสุขชีวินุเขมะป่าทันจับปะปนตุเตสาสาสีชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งผู้มีส่วนแห่งบุญขรัพระเจ้าได้ทําในบัดน,นี้แลแห่งบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมาดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายนี้เป็นกลางเลยมีเป็นและมีเป็นกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ทองเทียนในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ก่สัตว์เหล่านั้นจงมรรโมทนาทานอิงเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบกันด้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือบุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางเกษมเถิดข,อข,ขอขอขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิญ ด้วยนุภาพแห่งศาสตร์ยานิฐานนุภาพแห่งความเพียรและนิสง์การบูชาพระรดาตรนัดใจด้วยการสันธยาบส่วนมนุษย์สมพระบรรลิทธ์และบัณฑาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอพลจากความนุภาพทั้งบวคคลข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสันยามนและธรรมะมเหล่านี้เมือ่ออนุโมทนาแล,ล้วโปรดไปพรให้แก่ข้าพเจ้าและพระถุมงคลพระกิ่งมารีพินาโดยมุทิสมเด็จพระญาณสังมรบวบวันิเวศวิหารตลอดจนจนมัตุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่าาาานนนมและะจสร้งใอคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบารีสและคำมงคลในพระคาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์ศรีทุกประการด้วยเทินสาธุ บุญกุศลของของา้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายมุตตบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านของจงปลอดจากร่าชพายทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทัจท้งสิ้สนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงานชานะต่อปภาษาและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีองค์ใต้ทำสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุพิภันชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะะสุขเทาันอบัวยาเศรษฐีททุก่นสาธุ